คนคะตรงนี้ก็เป็นอุตสาหกรรมการล้างเศษภาชนะดินเผาขนาดใหญ่นะคะที่ <laughs> เป็น เป็นแรงงานที่นั่งขัดหม้อมาประมาณสิบกว่าวันแล้วนะคะคือตั้งตั้งแต่มา field นี้ก็คือขัดไม่หยุด
มือเปื่อย
ขัดไม่หยุดขัดจนมือเปื่อยค่ะ
ขัดจน
เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศก่อนเอาไปเป็นประกอบ สวัสดีค่ะทุกทุกคนวันนี้เราก็จะมาเอ่อเมาท์มอยกับน้องเมนที่เป็นเพื่อนเราอยู่เอกเดียวกันกับเรานะคะเอ่อแนะนำตัวหน่อยค่ะ
น้องชื่อน้องดาวเหนือค่ะ
อ่ะ
ส่วนสูงร้อยห้าสิบแปด
บอก บอกบอกทำเพื่ออะไรก่อนนี้ บอกทำไมคะเออ
ค่ะ ค่ะต้องพูดอะไรคะ
เออเป็นยังไงบ้างคะ
อยู่นครศรีธรรมราชค่ะ
อ่าไม่ได้ถามค่ะ อ่า
ก็
อยู่ที่นี่เป็นไงบ้างคะ
ก็ร้อนทุกวันเลยค่ะแล้วก็ได้ไปช่วยพี่เขา เออขุดขุดทุกวันเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เราชอบอะไรมากที่สุดคะการขุดหรือล้างเชิ้ตหรือเปล่า
ชอบลาพันเซลค่ะ
อุ๊ย เดี๋ยวเราจะมีอะไรให้
กระดูก
โชว์สิ่งมหัศจรรย์ให้ดูนะ
แล้ว
นี่เห็นไหมเป็นภาชนะดินเผาที่มีรูนะจ๊ะ
แล้วเจ้า แล้วเจ้ากับเคนน่ะด้วยนะ
ไหน
หรือว่าเป็นกระดูกไปเลย กระดูกเราหรือเปล่า
เชี่ยแล้วเชี่ย ตอนนี้นะคะเราก็จะไปสัมภาษณ์บุคคลพื้นที่นะคะที่อยู่ในพื้นที่คูบัวมานานแล้วนะคะน่าจะหลายเกินหลายสิบปีแล้วนะคะอ่ะสอบสอบสอบถามน้อยหน่อยค่ะ
เราเอาของ เราเอาของฝากมาให้เขาด้วยนะคะ
อ่าสอบสอบถามน้องหน่อยค่ะ
นี่ค่ะว่าเป็นไงบ้างคะ
อ่า
พื้นที่ตรงนี้เป็นไงบ้างคะ
สบายดีไหมคะ
สบายดีไหมคะอยากกินโทรศัพท์ค่ะ
เออ
โอเคค่ะ
เออเดี๋ยวน้องอยู่ที่นี่มานานหรือยังคะ
มอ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 อยู่นานแล้ว
อ๋ออยู่มานานแล้ว
ใช่ค่ะ
น่าจะเกินสิบปีแล้วนะน้องคนเนี้ย
รอตัวเนี้ย
อืม
อืมมีแขกค่ะมีแขกมีแขกค่ะมีแขก
มีแขกค่ะอ๋อสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะชื่อชานัน
ชื่ออะไรคะ
อยู่จังหวัดอะไรคะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
ค่ะอุ้ยสาวกรุงเท
อุ๊ยสาวพระนครเวอร์นะเอาเอาเอาย่าให้น้องแล้วก็สอบถามน้องหน่อยค่ะ
พ ไหนคะย่า
อะไรยะคะย่ามองใหญ่
น้องก็บอกว่าอีพวกนี้มาอีกแล้วจ้า อุ้ย รูปหัวน้องสิ อุ้ยน่ารักจัง ขนเป็นไงนุ่มไหม
สาม
พี่พี่มดค่ะ พี่มดค่ะเข้ามามาเข้ากล้องหน่อยค่ะ
เรียกพี่พูด
เรียกพี่พูดอ่ะพี่พูด
อ่าจะแบบเอออันนี้ก็เป็นรุ่นพี่นะคะ ก็อ่ารุ่นพี่ชอบอะไรบ้างคะที่ที่อยู่ใน field ของเราพี่ชอบอะไรบ้างอะลองพูดมาหน่อยค่ะ
ชอบอะไรอ่ะดีครับ อาหารอาหารดีครับอาหารอร่อย
อร่อยเนาะ
อร่อย
ป้าทำอร่อยนะเมื่อวานน่ะข้าวมันไก่เลิศนะ
เลิศเลิศเลิศก็เลิศเลิศแต่เจ็บปากมากกว่านี้
ทำไมอะครับ
กินไหม
อุ้ยอร่อยอ่ะข้าวมันไก่เมื่อวาน
ทำไมมันเจ็บปากอ่ะคือกินข้าวมันไก่
ไม่หนูเป็นร้อนในไม่หนูเป็นร้อนใน
ไม่
เนี่ยวันเนี้ย
ทุกคนค่ะก็คือที่เมื่อกี้เราก็ไปสัมภาษณ์น้องบัวเป็นที่เป็นเอ่อบุคคลที่อยู่ในพื้นที่มานานนะคะ แล้วก็เจออีกหนึ่งคนแล้วนะคะ ก็น่าจะอยู่มานานเหมือนกันค่ะ อ่าสวัสดีค่ะเออพอดีอ่ะอยู่ที่นี่มานานหรือยังคะ
อะไรนะคะ
อยู่ที่นี่มานานหรือยังคะ
อืมสามสิบปีค่ะ
อ๋อ
แสดงว่านานมาก
นานอยู่นะ ฝุ่นขึ้นฝุ่นเกาะเยอะเชียว
เลย
ฝุ่นเกลอะนะ
ดูสิคะอุ้ยแมลงแมลงค่ะ
ไปไป เดี๋ยวยังเออแล้วเราเขาเรียวไง สภาพ ทุกคนคะแล้วก็มาอยู่ที่สถานที่ที่สำคัญแห่งหนึ่งของเอ่อโรงเรียนแคซายนะเอ้ยไม่ใช่สิโรงเรียน Cat Try School เนาะสำหรับโรงเรียน Cat Try School ก็มีสถานที่ที่มันสำคัญมากก็คือเออสิ่งที่เราเรียกว่า
ลานกี
ลานกีนะคะ กีอุ้ยกว้างนะ
กว้างมาก
ก็ก็แอบกว้างนะ ตรงนี้ก็มีเออมีสามสาวเนาะกำลังนั่งทำงานกันอยู่เราจะไปสัมภาษณ์สามสาวกลุ่มนั้นค่ะ
เราจะตามไปกัน
ตามมาค่ะทุกคน
สาวเสื้อชมพูค่ะ
สวัสดีค่ะสาวเสื้อชมพูก่อนอ่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
เออชื่อพลอยค่ะ หรือเรียกว่าพลอยย่อก็ได้นะคะ
น่ารักมากค่ะคนนี้
เป็นคนที่ไหนคะ
เออเป็นคนสมุทรปราการค่ะ แต่พื้นเพเป็นเออที่บ้านมาจากอีสาน
อี
ว่าวอีสานได้บอ
อุ้ยไม่ได้แต่ฟังออกฟังออก
บ่ได้
ทำไมน่ารักจัง
ขอบคุณค่ะ
กิฟขอขอก้มดูกิฟเออน่ารัก
กิฟเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงกิฟเหรอตะกี้
ใช่
พี่คะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อชื่อโลเรียกโลเฉยก็ได้
อ่า
อยู่จังหวัด
เป็นคนที่ไหนคะ
กรุงเทพนี่แหละ
อุ้ย
หนู
อยากรู้เรื่อง
พี่มีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วมีแล้ว
อุ้ยก็อกหักอีกเหรอ
พี่โร่หนูอยากรู้เรื่องหนึ่งอะทำไมพี่ต้องชื่อว่าฮีโร่
วันหลังรู้เนี่ยพ่อแม่พี่ก็ตามผมว่าพี่ก็ถามพ่อแม่พี่
เออ
ถ้ามีลูกคนแรกอยากให้ชื่อฮีโร่
แล้วถ้าคนที่สองอะ
ไม่รู้ เขา
อ๋อพี่ลูกคนเดียว
ก็เป็นมีมีน้อง
อ๋อน้องชื่ออะไร
เบสเบส
อ๋อ
คนละตาเลย
ถามถามถามครอบครัวเขา
แล้วอยู่ดีๆก็มาถามถามครอบครัวเขา
มหาไทย
พี่ปูมาเข้าอีกรอบเร็ว
เอาถามนี่จะถามอะไร
พี่พี่โลแบบเออตั้งแต่อยู่ฟิล์มมาแบบเออชอบอะไรมากที่สุด
น้อง
ชอบใครหรือเปล่า ชอบน้องโป้งหรือเปล่าอุ๊ยเกิน
ชีวิตเนี่ยนะ
ใช่
ที่ชอบมันก็มีแต่ที่ไม่ชอบเยอะกว่า
ไม่ชอบ
ไม่ชอบอะไรพูดมาอุ๊ย
ไม่ชอบไอ้โป้ง
เริ่มร้อนตัวแล้วนะ
พี่บอกมาเลยน้อง
มันก็มันก็มีที่ชอบมันก็มีแหละได้ทำทำงานอะไรมือ
ให้สาวพัทลุงบัตร
สนุกไหมพี่สนุกไหม
เฉยๆก็ก็ก็เฉยๆแหละแต่มันก็จอย
แต่รู้สึกว่าปีหนึ่งสนุกนะ
ใช่ปีหนึ่งสนุกกว่า
เนาะ
ไม่ไม่ไม่ตอนพี่ปีหนึ่งอะรู้สึกสนุกกว่านี้
ใช่ไหม
งานเยอะไป
อืมใช่
มันรันงานแล้วมัน
เจอของเยอะ
พอมันรันเรื่อยๆแล้ว
ดินก็แข็ง
ใช่ไหม
แข็ง
รู้ว่าแข็งแข็ง
ไปไปแค่นี้ก่อนอ่ะตอนนี้เราก็กำลังเดินไปดูเอ่ออุตสาหอุตสาหกรรม
อุตสาหกรรม
อุตสาหกรรมการล้างล้างกะละมังกะคุล้างเอ่อจอบเสียมล้างทุกอย่างเออล้างโคมล้างทังนะเออกับล้างทุกอย่างเลยนะ
อาหารค่ะอาหารอาหาร
ทุกคนค่ะตอนนี้ก็เราก็อยู่กับอุตอุตสาหกรรมการล้างกะละกะละมังนะคะ ใช่สวัสดีค่ะทุกคน
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อตาวิค่ะ เดี๋ยวจะมา
ไม่ค่ะขอไม่ไม่ไม่ค่ะไม่
พก
ชื่ออะไรคะ
ส่วนตัวมา ชื่อตาวิค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อแป้งหอมค่ะ
อุ้ยเสียงน่ารัก
เป็นคนที่ไหนคะเป็นคนที่ไหนคะ
เป็นคนกรุงเทพมหานครศรีธรรมราชค่ะ
พี่แป้งอยู่ที่ไหนคะ
พันลุงค่ะ
มาค่ะมาค่ะ
สาวสาวใต้เยอะนะ
ใช่ค่ะอ่ะพี่พี่อยู่ที่ไหนคะพี่ชื่ออะไรคะ
พี่ต้นค่ะ
อ๋อหน้าคุ้นๆนะเหมือนเคยไปออกช่องช่องเรามาแล้วหรือเปล่า
อยู่จังหวัดไหนคะ
คนตรงกลาง
มาค่ะต่อค่ะต่อต่อค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
มาลีค่ะ
ชื่อมาลีนะคะ อยู่จังหวัดไหนคะ
หัดใหญ่ค่ะ
อุ้ยคนใต้
เกินเกินคนคนใต้เกินครึ่งฟิลไปแล้วนี่
พี่ชื่ออะไร
สองสาม ตีพ่อตีแม่กลายเป็นเปรต สวัสดีค่ะคุณพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกคนตอนนี้เราก็เออเป็นแบบ last day ที่
แพนกล้องมาทาง
ที่ field at คูบัวแล้วนะคะอ่าทุกคนครับรู้สึกยังไงบ้างคะ
ร้อนยมยมดีใจกลับบ้าน ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นเอ่อวันสุดท้ายที่เราอยู่ที่คูบัวแล้วนะครับ ก็ จะเป็นแบบการแบบ แสดงแบบ
โทษโทษโทษ
ถ่ายรูปแบบเก็บบรรยากาศบอกลาวันสุดท้ายกันนะคะอ่ะสวัสดีค่ะเพื่อน
มาถ่ายวีล็อกค่ะวอล์กเลยแหละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ๆวันนี้ก็เป็น
อ่านอ่านฝั่งนู้นอ่านฝั่งนู้นเร็วๆๆใช
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวเรามามาดูแก๊งรุ่นพี่กันว่าเขาทำอะไรกัน
่
ว้าย
ไม่ไม่ใช่ได้เลยหน้าเราว้ายขอ
คนเยอะเวอร์
ขอเข้าด้วย
คนเยอะเวอร์นะคุณพี่ เธอดูสิ
เยอะเวอร์ค่ะพี่
แบบนึกว่ากีฬาสีวันเนี้ย
วันนี้คือกีฬาสีย่อมย่อม
ใช่ไหมเป็นเสื้อหลาย
เออเราแบบ
ค่ะ
มาก
อยากจะบอกว่าวิวสวยมากนะ
ก็แบบถ้าติดแล้วก็วิวสวยอยู่
อ่านะนะ
วิวเมนอะสวยมาก
เห็นไหมคะ เห็นเมนไหมคะแอนเจดีไรค่ะ
เจดีแบบอินเดียค่ะ
เออเจดีแบบไม่
อินเดียไม่บอกอินเดีย
เอาเหรอ ระฆังค่ะ ตรงระฆังค่ะ
มาแล้ว
เออ อันนี้ก็เป็น
นี่ก็เลิศเกิน
พระพันวษาก็มาเยี่ยมเยียนเรานะครับ
ใช่ค่ะ
ชอบมนุษย์สา
พระพันวษา
อันนี้ค่ะบอกเหรอ นี่คือพระปอนวสาค่ะ
ใช่ค่ะอ่ะเอ้ยยังไม่แนะนำตัวเลยเธอ
อ๋อ ชื่อพาวพันวสาว
นุ้ย
เราก็ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยอ่ะ
แรงมากช่องช่องฉันเดินแบนนะเฮ้ยเฮ้ยพี่หนุ่มชื่ออะไรครับ พี่หนุ่มชื่ออะไร
พี่พี่หนุ่มชื่อขนุนค่ะ แต่อยากให้เรียกว่ามินนี่
เอ้ยบักบักมี่เท่านั้นค่ะ
บักมี่ค่ะ
จะมา
อยากเรียกว่ามินนี
จะมามินนี่อะไรจ้า
่
บักมี่เท่านั้นจ้า
ทุกคนต้องเรียกพี่หนุ่มว่ามินนี่นะคะ
ขอแนะนำ
เธอเธอแนะนำตัวแล้วไม่ใช่เหรอ
สวัสดีค่ะ
ขอยี่สาม
ดิฉันดีกรีแดนเซอร์ ก็อตเซเว่นแล้วก็แชมป์รายการนะคะ
ว้า ย เดี๋ยวแปลลิงก์ไว้ค่ะ
เก่งสู้เก่งนะคะ
เวอร์เวอร์มากทุกคนแบบ
เวอร์
คณะโบมันมีแต่คนเวอร์เวอร์นะ
มันเวอร์ เวอร์เลิศเลิศ
เออ เวอร์สุด
จริงเวอร์คือเวอร์เลย
เวอร์ยังไงพูด
เวอร์ เวอร์ไม่ใช่เวอร์ที่เอา สวยเวอร์
ก็เวอร์นะ
ใช่เรามีทั้งมีมีทั้งสาระแล้วก็ไม่มีสาระ
ว่าสวยเวอร์
เออ แต่ส่วนใหญ่ราย
เช่นเช่นไม่มีสาระไม่มีสาระ
เช่นรายการนี้ เช่นรายการนี้คือไม่มี
เช่นแบบนี้
เอาพี่ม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 า
สาระ และไม่ควรดูค่ะ
ปิดช่องไปซะ
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับรุ่นพี่ปีสองเอกโบอีกคนแล้วนะคะ
ใช่
อ่า แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับชื่อปั้นครับอยู่ปีสองจ้า
อ่า
ไม่บอกชื่อจริงแล้วนะ
ไม่ต้องบอกจริงๆก็ได้อะมีแฟนหรือยังคะ
มีแล้วมีแล้ว
เศร้าอีกแล้วอ่ะทุกคนเราอกหักมาประมาณสิบล้านคนแล้วอ่ะ อืมอ่ะ วันนี้เราก็จะมาถามพี่ปั้นนะคะ ว่าเออ ตั้งแต่อยู่ใน field มาเนี่ย รู้สึกชอบหรือไม่ชอบอะไรบ้างไหม
อย่างแรกเลยที่พี่ชอบคือห้องน้ำห้องน้ำมันก็ดีกว่าปีที่แล้วแต่มันก็มีข้อเสียแหละห้องน้ำแต่เขาพูดของข้อดีของมันก่อนคืออย่างน้อยคือมันสะอาดอะเนาะ
อืม อืม
มันสะอาดกว่าปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วมันเป็นโรงเรียนที่แบบอยู่ในอุทยานซึ่งแบบที่มันเข้ายากแต่ที่นี่มันสะอาดกว่าแล้วก็อย่างหนึ่งคืออาหารอาหารที่นี่กินได้อร่อยคือบางคนชอบอร่อยแต่ที่สุดแล้วก็คือกินได้และดีกว่าปีที่แล้วแล้วก็
อืม มันก็มีอร่อยไม่อร่อยบ้างสลับกันไป
อืมมีอะไรบ้างไม่อร่อยบ้างแล้วก็สั่งแก๊ปได้อะไรคือข้อดีสุดละ
ใช่ที่สุดมันก็คือเราก็ยังอยู่ในอำเภอเมืองอะเนาะ
ใช่มันอยู่ใกล้ๆไงในอำเภอเมือง
แต่อำเภอเมืองมันก็จะเออ ก็ไม่เมืองมากก็ถือว่าอยู่ในหมู่บ้านนิดนึงเนาะ
ใช่
แล้วแล้ว อ่ะ
ข้อเสียใช่ป่ะข้อเสียอย่างแรกเลยของของพี่คือเรื่องที่นอนของพี่เพราะว่าตอนแรกปีที่แล้วมันเป็นห้องแบ่งเป็นห้องเป็นห้องห้องแล้วก็นอนกันแบ่งเป็นแบบปีหนึ่งปีสองปีสามแต่ปีนี้มันนอนนอนรวมกัน
อืม อืม
มันก็เลยมีที่ที่แบบว่าพัดลมมันเข้าไม่ถึง
อืม
ยังมันจะร้อนมากซึ่งพี่ก็แบบนอนตรงนั้นแล้วมันก็ร้อนทุกวันเลยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือไอ้ห้องน้ำนั่นแหละห้องน้ำผู้ชายมันต้องเดินออกมาซึ่งมันไกลแล้วแบบเวลาปกติใช่ป่ะผู้ชายคือเราถอดเสื้อปุ๊บเราเดินออกไปแล้วอาบน้ำได้เลย
ใช่
ถอดถอดเสื้อ
แล้วไกลมาต้องเดินผ่านโรงอาหารก่อนนะ
ใช่ซึ่งวิทยามันไม่มีไง
อืม
มันก็มันก็ข้อเสียสำหรับปีนี้นะ
อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออากาศร้อนมากๆแต่ละวันอะ
ใช่อากาศ อืม
แบบสี่สิบองศา
ไม่คือจริงๆแล้วมันแบบเขาบอกว่าจริงๆคือยี่สิบเก้าองศาแต่
อืม
feel like หรือแบบว่าแบบความรู้สึกเหมือนสี่สิบเอ็ด
อากาศประเทศไทยล่ะเนาะทุกคนเราก็ต้องเออยอมรับมันแล้วก็มาขุดช่วงเมษามันก็ต้องร้อนเป็นธรรมดาแหละ
ปกติ อืม
แกมันคือขี้คากจ้ะ
ที่ข้างๆคือเราอุ้ยมันจะลง
นี่มันจะเข้าไปแล้วแก ขี้คากก็คือคางคก อุ้ย
เอ๊มานั่งเล่าต่อมา
เดี๋ยวให้น้องเข้าไปก่อน
จริงๆจะว่าแบบ
เป็นกำลังใจให้น้องก่อนน้องจะเข้าไปได้ไหม
เขาเข้าไปแบบนี้
อย่าไปเล่นมัน
ไม่มันกำลังจะเข้าไป
แกดันน้องเข้าไปหน่อยดิ มันน้องเด้งมาหาฉันนะอย่า เธอขี้ออกวันไหน
ฉันขี้ทุกวัน
อุ้ยเลิศฉันก็ขี้ทุกวันฉันฉันอยากจะบอกว่าฉันเข้าห้องน้ำอ่ะสองชั่วโมงครึ่ง
ฉันขี้วันละสองสามรอบ
คือคือนั่งแช่อยู่ในห้องน้ำแบบนั้นแหละ
โต้งโอ้ยโต้ง
โป้งค่ะ
กูจะพูดว่าโป้งกูจะโต้งทำไมอ่ะ
เออ
จะบอกว่า ใครมีปัญหาเรื่องขี้
อืม
ไม่ใช่ฉัน
อ่า
ชนะเลิศ ท่อตรงสุด
เลยแบบกินปุ๊บว่าเอ้ยแบบอีกสิบนาทีห้านาทีเออ
ๆทันที
ปล่อยเลยจ้ะเพื่อไม่ให้มันมีของเสียในร่างกายเนาะ
ระบบในร่างกายสุด
เป็นเสี่ยงที่ <laughs> เป็นสิ่งที่ดีที่สุดละ
ๆเสียง
เออ
เสียงจริงๆเสียงมากห้ามกินข้าวแบบเด็ดขาด
เสี่ยงมาก อ่ะ ข้างหลังมีอะไรอะทำอะไรอยู่คะพี่คุณพี่คะ
ทำรูปภาพให้น้องโป้งอยู่ครับ
อ่าชื่ออะไรเหรอคะ
ทำไมสคริปต์ฉันไม่
ชื่อจอร์จ
หันหันมามองกล้องหน่อยจ้า
เขินกล้องอะ
อย่าเขินอ่าเดี๋ยวชื่อชื่ออะไรนะคะ
เขินกล้องอุ้ยผมนี้ได้ชื่อจอร์จครับ
อ่ามีแฟนยัง
มีแล้วครับ ขายออกแล้ว
จีบมากเลยจีบมากเลยคนนี้
ขอร้องล่ะ
มันค่อนข้างเหมือนความรักกันเนาะ
เนาะเราเราออกจากที่นี่ไหม
เราเป็นแบบสาวโสดอะโป้ง
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวสักวันมันต้องเป็นวันของเรา ฉันรอ feel หน้าอยู่นะ
อุ้ยเรารุ่นน้องเหรอ
ไม่
อาจจะฟิลนี้ก็ได้
feel นี้เขาละ
อุ้ย แกก็ปีหน้าอาจจะมีน้องน้องผมยาวไหมเธอเลือกก็ได้นะ
เฮ้ย จริงไหมเกิน
วันนี้นะคะ ทุกคนเราจะมาตามหาอนาคตใหม่กันค่ะ นำโดยพี่โป้งค่ะ พี่โป้งคะ พี่โป้ง พี่โป้งคะ
สวัสดีครับ
พี่โป้ง
ตามหาอนาคตใหม่ครับ
แล้วคนต่อไปก็คือน้องเหนือนะคะ น้องเหนือคะ น้องเหนือไม่อยากเปิดเผยหน้านะคะ ไร <laughs> ดูนะคะเขาเลิศหรือเปล่าทุกคนรู้ วันนี้เราขอจบวอล์กเพียงแค่นี้นะคะ